สวัสดีค่ะ พบกันคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ กับตอนที่ 6 ค่ะ เรื่องของการบริหารจัดการหนี้เนี่ยเราเรียนตั้งแต่คิดก่อนเป็นหนี้นะคะแล้วก็เรียนหลักเกณฑ์ของหนี้ต่างๆ ก่อนที่เราตัดสินใจเป็นหนี้อ่ะคลิปนี้ก็คือพอเป็นหนี้แล้วอะค่ะ เราจะปลดหนี้อย่างไรให้มันสำเร็จก็คือปลดหนี้อย่างไรไม่ชวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชีวิตจริงของมนุษย์เงินเดือนนะคะส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่มีหนี้นะคะ ส่วนใหญ่มีหนี้เพราะอย่างมนุษย์เงินเดือนนะคะการเป็นหนี้มันหลีกเลี่ยงยาก เราอยากได้บ้านหลังนึงนะคะรถคันหนึ่งมันแลกมากันแบกหนี้ก้อนโต แต่ว่าการเป็นหนี้มันก็มีหลายระดับนะคะ ถ้าเป็นหนี้แล้วจัดการได้โอ้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ หรือบางคนเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ หรือบางคนมีปัญหาแล้วและมีปัญหาขั้นวิกฤตนะพอถึงระดับนี้ค่ะ เราต้องรู้ว่าเราอยู่ในจุดไหน จะได้เตรียมตัวถูกแล้วแก้ปัญหาตัวเองได้ถูกจุดค่ะ ทีนี้มันมีสัญญาณเตือนค่ะว่าคุณเริ่มมีปัญหาหนี้แล้วนะคะ เช่น อันแรกเลยค่ะ ไม่ออมก่อนจ่ายนะคะ ไม่มีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน พอเกิดเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน คุณก็จะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ภาระหนี้นะคะ แต่ละเดือนเกิน1ใน3ของรายได้ต่อเดือน ก็ถือว่าหนักแล้วนะคะ จ่ายบัตรขั้นต่ำจ่ายไม่เต็มจำนวนแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ภาระหนี้ก็จะหนักขึ้นอีก เพราะว่าคุณต้องแบกภาระดอกเบี้ยด้วยนะคะ แล้วก็รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง อันนี้ต้องกลับมาดูตัวเองแล้วนะคะว่าเฮ้ยเราเริ่มจะมีปัญหาหนี้แล้วนะ หรือมันมีอีกเคสนึงค่ะที่เริ่มมีปัญหาหนี้แบบหนักขึ้นก็คือรูดเงินจากบัตรมาใช้จ่ายนะคะ พอรูดเสร็จคุณคิดว่าจ่ายเต็มได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจ่ายหนี้เนี่ย หมุนบัตรอันนี้บอกเลยว่าเลิกเลยนะคะ การหมุนจากบัตรหนึ่งมาชำระหนี้อีกบัตรหนึ่งมันเป็นดินพอกหางหมูว่าหนี้บัตรเครดิตอะค่ะเป็นหนี้เพื่อการบริโภคนะคะ เป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันจะสูงมากนะคะ อีกอันนึงก็คือทรายบอกก็คือจ่ายหนี้ไม่ตรงกำหนดนะคะ แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไปคะ ก็จะมีเจ้าหนี้มาทวงนะคะ แล้วก็ไปกู้เงินนอกระบบนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาที่หนักขึ้นหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีวิธีการแก้ไขนะคะ ขั้นของการบริหารจัดการนี่ค่ะ มีทั้งหมดง่ายๆ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีละขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะต้องยอมรับความจริงก่อนค่ะว่าคุณมีปัญหาหนี้แล้วนะคะ บางคนมีพฤติกรรมที่จมไม่ลง เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็เป็นแบบนั้น อันนี้แก้ไขลำบากนะคะ อันที่2คุณต้องมาหาสาเหตุก่อนว่าหนี้ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่3คุณต้องสำรวจหนี้ทั้งหมดที่คุณมีค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะเป็นหนี้อะไร มูลหนี้เท่าไหร่ จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ แจงออกมาให้หมดเลย อันนี้เราจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ อันที่4หาวิธีปลดหนี้ค่ะ ว่าหนี้แต่ละมันจะปลดวิธีไหนได้บ้างนะคะ อันที่5คุณจะต้องปรับพฤติกรรมการใช้เงินใหม่ เพื่อจะได้ไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำนะคะเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1การยอมรับความจริงนะคะ การยอมรับความจริงเนี่ยมันเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง คือเรา กล้าเผชิญกับความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะปัญหาเกิดขึ้นมันก็ลดความเครียดได้นะคะเราจะได้ตั้งสติแล้วก็หาวิธีการแก้ไขว่าควรจะจัดการกับปัญหานั้นอย่างไรข้อสำคัญที่สุดของขั้นตอนที่1คือคุณต้องไม่ก่อหนี้ซ้ำนะคะเพราะการก่อหนี้ซ้ำหรือว่าเพิ่มหนี้มันเป็นการเพิ่มปัญหาค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่2คุณต้องมาหาสาเหตุว่าหนี้ของคุณเกิดจากอะไรนะคะเช่นนะคะ ความจำเป็นหรือเหตุฉุกเฉินนะคะเช่นขับรถไปชน รถนะคะเราต้องจ่าย ค่าเสียหายให้เขากรณีคุณไม่มีประกันอันนี้คุณก็ต้องวางแผนแล้วว่าโอเคเราต้องมีประกันนะหรือเราก็ต้องมีเงินออมฉุกเฉินสำหรับเหตุฉุกเฉินอื่นๆที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่มีเกิดอะไรขึ้นคะพอมีเหตุฉุกเฉินปุ๊บคุณก็เป็นหนี้อีกนะคะอันที่2รูปแบบการดำเนินชีวิตค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะว่าเราฟุ่มเฟือยเกินไปหรือใช้เงินเกินตัวไหมนะคะคุณก็ต้องปรับเช่นเล่นหวยประจำนะคะ รูดบัตรเกินตัวมันก็ต้องเป็นหนี้อย่างแน่นอนอันที่3ค่ะขาดความรู้ทางการเงินนะคะมันสำคัญอย่างไรนะคะปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้านะผลิตภัณฑ์ทางเงินซับซ้อนหรือไม่โจรทางโลกไซเบอร์ก็เยอะนะคะอาจจะโดนหลอกไปลงทุนมีแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคุณต้องติดตามข่าวทางด้านภัยการเงินอะไรต่างๆนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ อันที่3ค่ะสำคัญเลยนะคะเราก็ต้องมาสำรวจภาระหนี้ของเราทั้งหมดว่าตอนนี้มีหนี้อยู่เท่าไหร่นะคะหนี้นั้น เหลืออยู่เท่าไหร่ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะแต่ละเดือนคุณจ่ายเท่าไหร่แล้วก็จ่ายวันไหนแล้วอันนี้เราจะมีแผนปลดหนี้ให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของเรานะคะพอแจ้งออกมาแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหเดือนนึงจ่ายเท่าไหร่เกิน1 ใน 3ของรายได้ของเราหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ดูค่ะนี่เราจะโปะหนี้ก้อนไหนก่อนดีคะพอเรา สำรวจหนี้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าหนี้ก้อนไหนดอกเบี้ยสูงดอกเบี้ยต่ำเอามาเรียงกันเลยค่ะ ก้อนที่ต้องโปะก่อนคือก้อนที่ดอกเบี้ยสูงก็คือหนี้นอกระบบถ้าใครมีนะคะอันนี้เป็นก้อนแรกที่ต้องขจัดแล้วก็ห้ามก้าวขาเข้าไปอีกนะคะเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยคุณอาจจะถูกทำร้ายก็ได้แล้วก็ดอกเบี้ยน่ะมันเกินตัวประมาณ 200-300% ต่อปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นจริงๆต้องก่อหนี้ให้ดูหนี้ในระบบก่อนนะคะ หนี้บัตรอันนี้ก็ดอกเบี้ยสูงเช่นเดียวกันเพราะเป็นหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคนะบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต รวมมาคือเช่าซื้อรถกับหนี้บ้านอันนี้ค่ะเขาคิดดอกเบี้ยต่างกัน แต่ในสัญญาค่ะในสัญญาของรถเขาจะต้องเปรียบเทียบดอกเบี้ยให้ดูคุณก็ดูว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงกับดอกมันเท่าไหร่นะคะจะได้มาเปรียบเทียบว่ารถกับบ้านโปะอันไหนก่อนนะคะ อีกอันนึงก็คือหนี้การศึกษาสมมตินะคะอันนี้การศึกษาเนี่ยเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าก็ผ่อนค่อนข้างยาวนานอันนี้ก็แนะนำว่าเขาให้เรากู้นะคะให้ชีวิตที่ดีกับเราค่ะอย่าเบี้ยวหนี้นะคะอันนี้ก็มาลำดับซึ่งแต่ละคนอาจจะต่างกันนะคะแต่ก็แนะนำอย่างนี้ถ้าเป็นหนี้ที่ดอกเท่ากันนะคะแต่ว่ายอดหนี้ต่างกัน แนะนำว่าให้โปะก้อนเล็กก่อนนะคะจะได้มีกำลังใจในโปะการโปะก้อนใหญ่ต่อไปแต่บางคนบอกว่าอาจจะไม่ชอบแนวนี้นะคะบอกอยากหักดิบไปเลยเอาก้อนโตอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอันนี้เป็นลำดับของการปลดหนี้นะคะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ แผนในการปลดหนี้เขาเรียกว่าแบบ snowball effect นะคะ snowball ก็คือเหมือนลูกบอลค่ะมันกลิ้งลงจากภูเขาแล้วก็หอบหิมะไปเรื่อยค่ะก็คือตัวบอลมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็คือยอดหนี้ที่จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เราปลดหนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเป็นหนี้นอกระบบอยู่ 5,000 นะคะทุกเดือนจ่ายเดือนละ 1,000 แล้วก็มีหนี้อีกก้อนหนึ่งที่จ่ายเป็นรายเดือนเหมือนกันนะคะหนี้บัตรกดเงินสดจ่ายเดือนละ 2,000 ทีนี้พอระยะเวลาผ่านไปอะค่ะเราปลดหนี้นอกระบบเสร็จ 1,000 นะคะอย่าเพิ่งเอาเงิน 1,000 มาใช้ค่ะเอามาจ่ายหนี้บัตรกดเงินสดเพิ่มนะคะจากเดือนละ 2,000 ก็เป็นเดือนละ 3,000 บาทนะคะ ยอดหนี้บัตรกดเงินสดเราก็จะเร็วขึ้นแล้วก้อนต่อไปล่ะก้อนต่อไปที่เราผ่อนทุกเดือนนะคะเราเคยผ่อนเดือนละ 3,000 ตอนนี้บัตรกดเงินสดเราไม่ได้ผ่อนแล้วนี่ผ่านหมดแล้วเราก็เอามาทบยอดต่อไปเป็นเดือนละ 6,000 นะคะเราก็จะเหลือหนี้ก้อนโตที่เป็นหนี้รถกับหนี้บ้านคุณคิดว่าจะโปะอันไหนก่อนคะสมมุติว่าโปะหนี้บ้านนะเราเคยโปะเดือนละ 8,000 ค่ะ พอหนี้บัตรกดเงินสดเราผ่อนหมดเอามาทบยอดนี้เป็นเดือนละ 14,000 นะคะหนี้บ้านเราก็จะลดลงทำไมโปะหนี้บ้านหนี้บ้านนะคะเป็นลดต้นลดดอกพอต้นมันลดลงดอกมันก็จะลดลงนะคะเราก็จะปลดหนี้บ้านได้เร็วขึ้นทำไมไม่โปะหนี้รถคะทำไมไม่เอา 6,000 ไอ้ 6,000 ที่เหลือมาปลดหนี้รถ เหตุผลก็คือรถนะคะส่วนใหญ่คิดดอกเบี้ยแบบ flat rate นะคะเงินต้นคงที่ถ้าคุณผ่อนต่อเดือนเพิ่มขึ้นเขาไม่ลดดอกให้แต่มันก็มีจุดเด่นอันนึงก็คือถ้าคุณมีเงินก้อนนะคะมาโปะทั้งหมด 250,000 เขาจะลดดอกเบี้ยให้ 50% นะคะแต่ไม่ใช่ 50% ของยอดคงเหลือ 50% ของดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้ชำระนะคะอันนี้ก็คือภาพรวมของ Snowball Effect ค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเราต้องหาวิธีการปลดหนี้ค่ะมีอะไรบ้างแบ่งออกเป็นภาพกว้างๆได้2วิธีก็คือการจัดการกับตัวเองกับการเจรจากับเจ้าหนี้2วิธีนี้ไหนง่ายกว่ากันคะจัดการกับตัวเองค่ะคุณไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นทำยังไงดีนะคะอันแรกต้องปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายก่อนนะคะคือลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะคะปรับรูปแบบการดำเนินชีวิตนะคุณจะมีเงินเหลือใช้หนี้มากขึ้นนะคะหารายได้เพิ่มวิธีนี้ก็อาจจะยากนิดนึงคืออันนี้แล้วแต่บุคคลนะบางคนอาจจะหารายได้เพิ่มง่ายขึ้นนะคะ หรือขายทรัพย์สินที่เรามีอยู่แล้วก็มาโปะหนี้พอถึงเวลาที่เรามีกำลังจ่ายเพิ่มมากขึ้นหรือมีกำลังซื้อค่อยไปซื้อใหม่นะคะ วิธีที่2ค่ะ มาเจรจากับเจ้าหนี้นะคะเจรจายังไงนะคะเวลาเจรจาเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้หรือรีไฟแนนซ์เช่นขอขยายระยะเวลาออกไปเพื่อให้เงินผ่อนต่อเดือนนะคะมันลดลงนะเท่ากับรายได้ต่อเดือนที่เราแบกไหวนะคะหรือจะขอ haircut ไปเลยนะคะก็คือมีเท่าไหร่โปะหมดเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือถ้าผ่อนหนี้ไม่ไหวอย่าหนีหนี้ค่ะเพราะถ้าประวัติเครดิตคุณไม่ดีคุณก็จะขอกู้เงินได้ลำบาก เข้าไปเจรจาต่อรองก่อนนะคะว่าจะจัดการหนี้ยังไงดีมันจะได้วินวินทั้งเราแล้วก็เจ้าหนี้ด้วยค่ะ ทีนี้มีข้อแนะนำทางกับการรีไฟแนนซ์นิดนึงนะคะว่าจะตัดสินใจรีไฟแนนซ์ยังไงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องคิดเลยว่ามันคุ้มไหมเนาะคือรีไฟแนนซ์เนี่ยเราสามารถทำได้แต่กับเจ้าหนี้รายเดิมหรือเจ้าหนี้รายใหม่บางคนเห็นเจ้าหนี้รายใหม่ให้ดอกเบี้ยถูกกว่า กระโดดไปเลยแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอื่นตามมาคุณเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายก่อนค่ะว่าระหว่างการอยู่ที่เดิม กับการอยู่ที่ใหม่อันไหนมันคุ้มกว่ากันมันประหยัดกว่ากันนะคะอันนี้ต้องคุยกับเจ้าหนี้เป็นรายตัวเพราะว่าอย่างสมมุติเป็นหนี้บ้านเนี่ยมันจะมีค่าทำสัญญานะค่าประเมินหลักประกัน ค่าประกันภัยอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นอย่าลืมบวกค่าใช้จ่ายตรงนั้นตามมานะคะให้เขาคิดให้ดูว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือนะคะการปรับพฤติกรรมนะคะการปรับพฤติกรรมก็คือทำให้เราเนี่ยไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีกนะคะอันแรกก็คือต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะมีเงินนะคะต้องออมก่อนใช้มีเงินปุ๊บหักออมเลยนะคะออมเสร็จใช้หนี้นะคะ ใช้หนี้เสร็จคุณก็ต้องมาแบ่งสรรปันจ่ายก้อนนั้นนะคะทีนี้มีคำถามยอดฮิตค่ะว่าคนเป็นหนี้ต้องออมไหมบางคนบอกเฮ้ยเป็นหนี้แล้วต้องออมไหมต้องออมค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ย ถ้าคุณไม่ออมคุณก็กลับมาเป็นหนี้แล้วซ้ำเดิมกว่านั้นอีกถ้าถามว่ามันไม่มีเงินจะออมทำไงดีรายได้ก็ลดลงมีคำถามต่ออีกถ้าคุณไม่มีเงินออมถ้ารายได้คุณลดลงแล้วบอกว่ามีเงินออมคุณยังมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไหมคะ ถามว่ามีคุณยังซื้อหวยอยู่ไหมก็ซื้อก็เฉือนส่วนนั้นนะคะมาออมนะคะ เฉือนมาครึ่งนึงก็ได้ค่าหวยนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือให้ออมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายก้อนโตนะคะเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนหลังเช่นจะมีค่าเทอมลูกจะมีค่าประกันมานะคะแล้วก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้เกิดขึ้นตอนไหนก็ต้องออมก่อนนะคะ
อีกอันนึงก็คืออยากให้ระวังเรื่องการค้ำประกันนะคะ อันนี้จะเห็นบ่อยมากๆเลยคือเราไปค้ำให้เพื่อนนะคะ ไปค้ำประกันเพื่อน เพื่อนหนีหนี้นะคะ เราก็ต้องแบกภาระตรงหนี้นั้นแทนทั้งที่เราไม่ได้ใช้เงินนะคะ ทีนี้มีคำแนะนำนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปค้ำประกันใครลองเอาหนี้ที่เราไปค้ำเขาอะค่ะ มาบวกกับหนี้ที่เรามีอยู่ ไหวไหมนะคะ ถ้าไม่ไหวบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ปฏิเสธไปไม่ต้องเกรงใจนะคะ
อันนี้เป็นการปรับพฤติกรรมในเบื้องต้นแต่ทั้งนี้นั้นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่มันแตกต่างอย่างนี้เราก็ดูว่าเราควรจะปรับอะไรนะคะเพื่อให้ชีวิตการเงินของเราดีขึ้นนะคะ ทีนี้เราเรื่องสัญญาค้ำประกันนิดนึงนะคะก่อนเซ็นนะคะคุณต้องดูก่อนวัตถุประสงค์ของการกู้ของเขาอะกู้เงินไปทำอะไรนะคะแล้วเพื่อนที่ค้ำอะต้องสนิทต้องรู้ว่าไอ้มันยื่นกู้วัตถุประสงค์แบบนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมนะคะ หรือว่าอันนี้ก็คือเผื่อเขาเอานำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ อันที่สองก็คือจำนวนเงินสูงสุดที่ค้ำได้คุณดูก่อนว่าไอ้ยอดเนี้ยถ้าเป็นของคุณคุณผ่อนไหวไหมนะคะคุณควรจะค้ำได้เท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาการค้ำนะคะ
ต้องดูในสัญญาด้วยว่าห้ามมีข้อความผู้ค้ำประกันต้องรับผิด
อย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วมนะคะหรือในฐานะลูกหนี้ร่วมนะคะ แล้วก็กรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดนะคะสถาบันการเงินเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องแจ้งให้ผู้ค้ำก่อนทราบล่วงหน้าวัน60วันนะคะอันนี้เราจะได้เตรียมตัวถูกหรือว่าเตรียมตัวไปไล่บี้กับเขาก่อนนะคะแต่ว่าสถาบันเงินเขาก็ต้องไล่บี้กับลูกหนี้ก่อนที่จะมาหาเรานะคะอันนี้เป็นคำเตือนเบื้องต้นว่าพึงระวังการค้ำประกันนะคะมีหลายคนเนี่ย ล้มเพราะการค้ำประกันมามากมายแล้วนะคะ อันต่อไปก็จะแนะนำคลินิกแก้หนี้นะคะคือโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะคะกับบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือว่าแซมนะคะคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการก็คือเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้นะคะอายุไม่เกิน65ปีแล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะคะที่ กับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมกับแซมนะคะยอดรวมหนี้ไม่เกิน2ล้านบาททีนี้อยากจะให้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของแซมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณสมบัติเหล่านี้เขาอาจจะมีการปรับปรุงหรือว่ามีหน่วยงานที่เข้าร่วมเพิ่มเติมค่ะหรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์โทรนะคะ 026102266 ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะมีคาถาปลดหนี้มาฝากนะคะท่องคาถานี้แล้วคุณจะไม่เป็นหนี้แน่นอนก็คือเอารายได้นะคะหักด้วยเงินออมแล้วก็หักด้วยหนี้ที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราสามารถนำไปใช้จ่ายได้ค่ะ ทีนี้ถ้า หนี้เราหมดนะคะเราก็ต้องเพิ่มเงินออมให้สูงขึ้นแล้วก็บีบค่าใช้จ่ายให้เล็กลงนะคะแค่นี้เราก็จะมีสุขภาพทางการเงินที่ดีด้วยค่ะ มีเลขดีเลขเด็ดมาบอกนะคะเลขแรก14ค่ะก็คือออม1ใน4ของรายได้ต่อเดือนนะคะ13ค่ะคือภาระหนี้ไม่ควรเกิน1ใน3ของรายได้ต่อเดือนนะคะ36นะคะคือมีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน ประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและภาระหนี้ต่อเดือนนะคะสิ่งสำคัญอันนึงที่ลืมไม่ได้เลยนะคะต้องจดบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแล้วก็แยกสิ่งที่จำเป็น อันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นชัดเจนเราจะได้รู้ว่ากระเป๋าเรารั่วไปกับเรื่องอะไรจะได้ขจัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกได้อย่างง่ายๆนะคะ ฝากเอาไว้อีกอันหนึ่งก็คือนะคะ กดไลค์นะคะ Facebook ของเรานะคะ Facebook ของเราก็คือ www.facebook.com/hotline1213 หรือว่าเสิร์ชคำว่าสคง1213 ก็ได้ค่ะเราจะย่อยเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็มีอินโฟกราฟิกที่คุณสามารถอ่านแล้วเข้าใจง่ายดีนะคะยกโทรศัพท์มาส่อง QR code ตอนนี้ก็ได้นะคะแล้วก็กดเข้าไปเป็นแฟนเพจกันนะคะ โอเคสำหรับ คลิปทั้งหมด 6 ตอนนะคะของโครงการ Findi Happy Life เนี่ยทั้งการบริหารจัดการหนี้แล้วก็การวางแผนการเงินนะคะก็จะจบเพียงแค่นี้ก็อย่าลืมเข้าไปทบทวนแล้วก็ปฏิบัตินะคะคุณก็จะมีชีวิตทางการเงินที่ดีไม่มีปัญหาเรื่องเงินอีกต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ